สวัสดีครับ ผมเดียวจาก Film Camera Addict นะครับผมก็วันนี้นะครับ ผมจะมาทำการรีวิวเจ้ากล้องตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นกล้องตัวหนึ่งที่เก๋มากๆคือเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม Canon นะครับ vt Deluxe นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมนะฮะก็นะครับนะครับ vt Deluxe ตรงนี้นะครับผมข้อดีของมันเลยนะครับ คือรู้ไหมครับว่านี่นะฮะวิธีขึ้นชัตเตอร์ของเขานะครับเขาขึ้นชัตเตอร์แบบโคตรเฟี้ยว นี่นะครับ แล้วก็มาด้วยเลนส์ระยะ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ltm นั่นเองนะครับผมนี่มีฟิลเตอร์ครบเลยนะครับผมสภาพก็ลุยๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่หายากมากๆนะครับ แล้วผมเนี่ยกว่าจะหามาได้เนี่ยยากมากเลยตอนแรกเนี่ยผมยังไม่ได้ลงขายเลยนะครับ พอดีว่าชอบนะครับ แต่วันนี้จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันดียังไงนะครับ แล้วข้อดีของมันนะครับ ที่ผมชอบคือมันสามารถปรับตัวช่องมองวิวได้ด้วยนะครับ มี สามสิบห้า มี ห้าสิบ นะครับ แล้วก็มีสำหรับตัวช่วยซูม rangefinder เออ คือเหมือนกับว่าปกติเรามองภาพอย่างนี้เราแล้วเราหมุน rangefinder ใช่ป่ะ มันจะเราจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเข้าหรือเปล่าใช่ไหมครับ เพราะบางทีมันด้วยด้วย subject มันเล็กใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเราเลื่อนด้านบนเนี่ยไปที่ อาร์ เอฟ นะครับ มันจะสามารถซูม rangefinder เข้าไปได้ แล้วดูได้ว่าเราเข้าหรือยัง พอเราซูมเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วเราก็ค่อยบิดกลับมาที่วิวที่เราต้องการได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเราเราถ่ายปกติอยู่แล้วเราไม่ต้องซูมมาได้นะครับ ก็คือเลนส์มันจะมีในทุกของวิวอยู่แล้วในตัว rangefinder นะครับเนี่ยเรากดเนี่ยเข้ามาถ่ายได้นะครับนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งเนี่ยนะครับที่หน้าตาหล่อมากๆนะครับ แล้วก็ใช้งานง่าย ๆนะครับ ใส่ฟงใส่ฟิล์มทุกอย่างเนี่ยนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวผมมาจะพาไปดูว่าเจ้ากล้องตัวนี้ภาพเป็นยังไง แล้วก็วิธีใช้อย่างละเอียดอีกอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
สวัสดีครับ ผมเดียวจาก Film Camera Addict นะครับผมก็วันนี้นะฮะผมจะจะมานะครับก็คือรีวิวเจ้า กล้องนะครับผมที่ผมบอกไว้ก็คือ Canon นะครับโมเดล vt Deluxe เห็นไหมครับตรงนี้จะเขียนอยู่เห็นไหมครับก็สภาพข้างนอกก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เลนส์เนี่ยก็ถือว่าสภาพประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ ตัวไปเนี่ยคือใสนะครับไม่มีราไม่มีฝ้าแต่เขาเรียกว่ามันมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับมีฟิลเตอร์ มีฟิลเตอร์ด้วยนะครับผมนี่ฟิลเตอร์นะครับนะฮะ ฟิลเตอร์ก็เป็นฟิลเตอร์เอ่อ นะครับ กัน ยู วี นะครับผมนะฮะนะครับนี่วิธีการใช้งานก็ถอดเขาถอดง่ายๆอยู่แล้วนะครับเลนส์ตัวนี้เขาถอดง่ายอยู่แล้วนะครับเขาก็แค่ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยวิธีการใส่ก็ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ นะครับผมตัวนี้ก็บิดกลับ นะครับผมไว้สุดนี้ปุ๊บนะครับนะฮะ rangefinder ตรงนะครับเวลาใช้ก็กดตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็เลื่อนปรับเลนส์อย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะครับปุ๊บ เวลาถ่ายตี้มันก็ตรงนี้จะล็อกเข้าที่ตี้นะครับอย่างนี้คือถ้าตัวนี้ล็อกเนี่ยคือถ่ายที่ Infinity อยู่นะครับผมแล้วก็นะครับตัวนี้นะครับ อุ้ยข้อดีของเขานะครับที่ที่ผมชอบเลยก็คืออันดับแรกเลยนะครับเนี่ยตรงเลนส์ตรงเนี้ยเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ยนะครับ ช่องช่องปรับ viewfinder เนี่ยเขาจะมีตรงนี้ในการปรับเห็นไหมครับตรงนี้หมุนปรับได้นะครับถ้าเข็มอยู่ที่ห้าสิบเนี่ยวิวจะเป็นห้าสิบนะครับเข็มอยู่ที่สามสิบห้าเนี่ยนะครับวิวก็จะเป็นสามสิบห้านะครับถ้าเกิดเข็มอยู่ที่ อาร์ เอฟ เนี่ยนะครับวิวเนี่ยเขาจะเป็นการซูมเข้าไปซูมเข้าไปแล้วซูมเข้าไปแล้วเป็นการเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นการ ซูมเพื่อโฟกัสนะครับให้เราให้เรา confirm อีกทีหนึ่งว่ามันเข้าหรือเปล่าแล้วก็ค่อยปรับมาเป็นที่ระยะที่เราใช้นะครับผม นะครับแล้วก็วิธีขึ้นฟิล์มของเขาเนี่ยตรงนี้เก๋มากนะครับให้เราเปิดนี้ออกมานะครับผมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ขึ้นฟิล์มอย่างนี้ นะครับเนี่ยดึงนี้เป็นการขึ้นฟิล์มวิธีการจับก็จับอย่างนี้นะครับขึ้นฟิล์มปุ๊บนะครับแล้วเราก็จะมีเนี่ย speed เนี่ยตัวเนี้ย มีถึง หนึ่งพัน นะครับก็โดยที่การปรับเนี่ย จะมีตุ่มอยู่อย่างนี้บอกแล้วก็ยกขึ้นมานะครับหมุนไปที่เราต้องการเช่นเราหมุนไปที่ หนึ่งพัน นะครับ นะครับเราก็กดถ่าย มันจะหมุนกลับให้เราขึ้นฟิล์มก่อนนะครับเรายก ยกเราเลือก speed เราเลือก speed เอานะครับกดถ่าย นะครับเช่นถ้าเกิดเราจะชัตเตอร์ B กดไปปุ๊บขึ้นฟิล์มนะครับแล้วก็หมุนไปที่ชัตเตอร์ B คือกล้องนี้มันเป็นกล้องที่ Canon นะครับเขาก๊อป Leica ในช่วงนั้นนะครับแล้วเราก็อย่างเงี้ยเรากดค้างได้ ใช่ไหมครับเนี่ยชัตเตอร์มันก็จะบอกนะครับ นะครับโดยที่เราสามารถปรับ F ตรงนี้ได้นะตรงนี้นะครับปรับ F นะครับผม F หมุนปกติเลยนะครับผมนะครับปกติเนาะนะครับแล้วก็ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรตัวนี้เป็น self timer ขึ้นปุ๊บ นะครับกด นะครับ self timer ก็จะวิ่งเห็นไหมครับ นะฮะ และตุ่มข้างล่างเนี่ยนะครับ ปุ่มข้างหน้าเนี่ยนะครับปุ่มข้างตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับนะครับเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับ speed slow นะครับเราก็ขึ้นฟิล์มนะครับ นะครับแล้วเราก็เลือกไปที่หนึ่งต่อสามสิบนะครับอย่างนี้นะครับปุ๊บนะครับถ้าเกิดเราตรงนี้เราตึงต่อสิบแล้วตรงนี้เราเราปรับไปอย่างนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้จะมีบอกนะครับจะมีเลข speed บอกถ้าเราปรับที่สามสิบปกติเนี่ยนะครับเรากดถ่ายมันก็จะเป็นที่ speed สามสิบใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราขึ้นมาปุ๊บนะครับแล้วเราหมุนกลับมาที่ หนึ่งต่อสิบห้านะครับ หนึ่งต่อสิบห้า นะครับกด speed ก็จะช้าลงตรงนี้เป็นตัวปรับนะฮะ speed เท่าไหร่ก็ปรับตรงนี้ไปนะครับ เห็นไหมครับบิดช้าลงเรื่อยๆนะครับเห็นไหมทุก speed ทำงานเต็มระบบหมดนะครับ นะครับเนี่ย speed ช้าลงเรื่อยๆนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ speed ที่สองนะครับ อันนี้คือ speed ที่ช้าสุดก็คือ speed ที่หนึ่งนะครับหนึ่งวิ นะครับเห็นไหมทุกอย่างทำงานได้ปกติหมดนะครับผม นะฮะแล้วก็หมุนกลับที่เดิมถ้าเราจะไม่ใช้ speed สามสิบนะครับแล้วเราก็เลือกมาที่ speed สูงๆเหมือนเดิมก็ได้ นะครับ speed หกสิบ ตัวนี้จะมี speed ตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งถึง พันเลยนะครับผมนะเนี่ย นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ฟิล์มให้ดูนะครับเราก็พับนี้ก่อนไปก่อนนะครับนะฮะแล้วก็มีการเปิด นะครับก็ตรงนี้นะฮะ เปิดนี้ขึ้นมานะครับแล้วหมุน หมุนปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ดึงตรงนี้ออกมาตรงนี้จะมีแง่งตรงนี้อยู่แล้วดึงมา จะเปิดด้านหลังมาอย่างนี้นะครับห้องม่านเมินสวยนะครับแล้วเราก็ใส่ฟิล์มเข้าไปนะครับวิธีการใส่ฟิล์มก็ ดึงขึ้นนี้มาก่อนนะครับ ใส่ฟิล์มลงไปปุ๊บอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ดึงหางฟิล์มมานะครับให้ มันเข้าล็อกตรง อันนึงนะครับ มันต้องใช้ชัตเตอร์ช่วยนะนิดนึงตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสิงปืนไวนะครับเนี่ยนะครับมันจะมีล็อกห้องฟิล์มอยู่ไหมขาวๆเนี่ยครับเราเอาหางฟิล์มใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปที่ที่ล็อกขาวๆอย่างนี้นิดนึงนะครับปุ๊บแล้วก็สังเกตดูหนามเตยตรงนี้ให้มันลงหนามเตยนะครับ แล้วก็ดันมาปุ๊บ นะครับผม ปุ๊บเห็นไหม เนี่ยลงหนามเตยเรียบร้อยนะอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม ถ้าลงหนามเตยอย่างนี้เรียบร้อยดูปุ๊บเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยมันเข้าอยู่แล้วแล้วก็ปิดฝาได้เลย นะครับตรงนี้ก็ดันกลับมาอย่างนี้นะครับปุ๊บเราก็กดทิ้งไปสักสองลูก นะครับกดเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับสังเกตตรงนี้ดูตรงนี้ต้องหมุนตามตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องหมุนนะครับ กดทิ้ง นะครับ ถ้าเกิดขึ้นฟิล์มถูก นะครับผมอ๋อนะครับ เห็นไหมตรงจุดแดงๆเนี่ยจุดแดงๆตรงกลางเนี้ยนะครับต้องหมุนนะเห็นไหม นะครับมันหมุนมันหมุนได้ไหมครับ นะครับถ้าเกิดหมุนเนี่ยแสดงว่าผมผมขึ้นฟิล์มถูกเห็นไหมครับ หมุนขึ้นฟิล์มถูก นะครับผม นะครับ นะครับผมเนี่ยนะฮะ นะครับโอเคเนาะนับฟิล์มทุกอย่างก็วิ่งนะครับเห็นไหม เห็นดูนับฟิล์มนะครับตรงนี้ เห็นไหมนับฟิล์มก็วิ่งนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับตัวนี้นะมีริ้วรอยบ้างตรงนี้นิดหน่อยนะครับโดยอายุการใช้งานของเขาก็สมควรที่จะมีนะครับผม <laughs> มันก็นานมากแล้วนะครับสมมติว่าเราถ่ายหมดม้วนใช่ไหมครับเราถ่ายหมดม้วน นะครับถ่ายหมดม้วน นะครับปุ๊บถ่ายหมดม้วนเสร็จใช่ไหม นะครับคราวนี้เราจะเอาฟิล์มถึงขั้นที่เราจะฟิล์มออกใช่ไหมครับเราก็นะครับผม นะครับเราตรงนี้จริงๆมันต้องล็อกก่อนนะครับผมลืมล็อกเป็นมันจะล็อกอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับเราจะเอาฟิล์มออกนะครับเราก็กดนะครับ โดยการที่นะครับ นะฮะตัวนี้มันจะต้องมีการกดรีไวล์ก่อนนะครับผม บิดกลับมาอย่างนี้นะครับปึ๊บกลับมาอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็เพิ่มบิดตรงเนี้ยกลับมานะครับผมเราก็หมุนออกหมุนกลับนะครับ นะครับแต่ถ้าเกิดเราแต่ถ้าเกิดเรากดไปที่ A ปึ๊บอย่างเงี้ยนะครับมันจะหมุนกลับไม่ได้ มันจะติดเห็นไหมมันจะติดจะติดเห็นไหมครับจะติดให้เราหมุนกลับมาฝั่งนี้เห็นไหมครับฝั่งนี้นะครับ เนี่ยฝั่งนี้เป็นการปลดหนามเตยหมุนตรงนี้กลับมาตรงนี้นะครับตรงชัตเตอร์ตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็หมุนเห็นไหมครับมันจะหมุนมันจะกรอฟิล์มได้ นะครับผมนะครับแล้วก็หมุนไปนะครับ จนมันหลุดนะครับ เนี่ยพอหลุดละ มันหลุดแล้วใช่ไหมครับ เราก็ นะครับ ปลดตรงนี้ออกนะครับเปิดนี้ขึ้นมานะครับนี่เปิดนี้ขึ้นมา ปึ๊บนะครับแล้วเราก็เปิดนี้ออกมา เห็นไหมครับเนี่ยฟิล์มก็จะถูกเข้ากลักเรียบร้อยนะครับผม นะแล้วก็ดึงตรงนี้ออกมานะครับ ดึงออกมานะครับผมเห็นไหมฮะ นะครับผมวิธีการรีไวล์ฟิล์มก็อย่างที่ผมบอกนะครับให้เรานะครับรีไวล์โดยการหมุนตรงนี้มานะครับหมุนนี้กลับไปตรงนี้มันจะเป็นใช่ไหมครับแล้วเรากดมาที่ปุ๊บเนี่ยมันถึงจะเป็นปกตินะครับ นะฮะก็ขึ้นฟิล์ม นะครับแล้วกดถ่ายได้ ใช่ไหมครับปกติเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภาพตัวอย่างจากกล้องตัวจากเจ้าเลนส์ตัวนี้กันดีกว่าเพราะตัวนี้มันเปลี่ยนเลนส์ได้ เป็นเมาส์ ltm นะครับเปลี่ยนเลนส์ได้และผมเนี่ย เคยใช้รุ่นนี้ถ่ายมาแล้วด้วยผมจะพาไปดูว่าภาพจากกล้องรุ่นนี้เป็นยังไงกันนะครับโอเคประมาณนี้เนาะขอบคุณครับ
รีวิวจากเจ้าเลนส์รุ่นนี้กันดีกว่าก็คือ Canon หนึ่งจุดแปด ltm นะครับผมจริงๆเนี่ยเจ้าตัวเนี้นะครับเนี่ย Canon ตัวเนี้ย แอล สอง เนี่ยกับตัวเอ่อ vt Deluxe เนี่ยจริงๆรูปทรงมันคล้ายกันมากเลยแต่ แอล สอง เนี่ยยังขึ้นฟิล์มน่าจะขึ้นฟิล์มแบบการหมุนนะครับไม่ได้ไม่ได้ขึ้นฟิล์มแบบแบบการสับไกลแบบด้านล่างแบบที่ตัวที่ผมมีนะครับตัวนี้นะครับ V Deluxe เนี่ยนะครับก็ Canon นะครับเซเลนเซเลน่านะครับมันต่างกันแค่ตัวมันข้างนอกเป็นสีเงินแต่ผมว่าชิ้นแก้วเนี่ยเหมือนกันนะครับผมก็ดูตัวนี้นะครับ นะฮะ คือจริงๆอ่ะ skin tone ดีมากต้องบอก Canon เนี่ยเรื่องถ่ายคนเนี่ยตัวเนี้ยตัว หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดสี่ เนี่ยคือคมคือ หนึ่งจุดสี่ ต้องบอกว่าแบบผมชอบมากๆนะครับทั้งคมทั้งมิติดีแต่ตัวเนี้ย หนึ่งจุดแปด นะครับแต่ก็ถือว่าสวยมากๆแล้วนะครับและพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับเลนเลนพวกของ Canon เนี่ย หาตัวที่สวยจะจัดเนี่ยมันน้อยนะครับตัวนี้จะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยโดยธรรมชาติของเขาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ่ายได้ปกติไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับอย่างตัวที่ผมมีตัวที่ผมมีติดกับเจ้าตัว vt Deluxe เนี่ยคือมันก็มีริ้วรอยขนแมวชิ้นกลางบ้างเล็กน้อยแต่ต้องบอกว่ามันเป็นปกตินะครับของเจ้าเลนส์ตัวนี้เลยนะครับแต่สุดท้ายถ่ายได้แบบนี้แน่นอนไม่มีปัญหามันเหมือนกับเป็น coating รอย coating ลอกเฉยๆประมาณนั้นนะเพราะว่ารุ่น มันเก่ามากๆมันเป็น Canon ตัวแรกๆที่แบบ copy Leica สามอะไรประมาณนี้สมัยก่อนเนี่ยแต่ดูภาพเลยครับคือต้องบอกว่าเจ้า ltm ของ Canon เนี่ยดีทุกตัว ผมมี สามสิบห้า เอฟ สอง ผมมี หนึ่งจุดสี่ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ อย่างเงี้ยมีทุกตัวชอบมากๆนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็เลนส์ที่เป็นดีเป็นเขาคือเป็นซีรีส์ตัวนี้จะจะเป็น เอฟ ห้าสิบ เอ่อ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยเนี่ยเซตเนี่ยดีทุกตัวนะครับ นะครับแล้วก็มาอีกอันหนึ่งอันนี้ก็คือ Canon ltm นะครับเนี่ยคนก็ถ่ายกันมานะครับเนี่ยนะฮะ คือ skin tone ดีมากๆนะครับแล้วก็ความนุ่มอันนี้ก็เหมือนกันนะเซเลน่าคือจริงๆมันมันเหมือนกันนะครับกับตัวนั้นแต่แค่เป็นสีเงินอย่างผมบอกนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ
เนี่ยนะครับ ดู skin ผิวเลยครับ ความเป็น Canon ของเขาอะนะครับ skin ผิวเนี่ยคือสวยมากๆแล้วนะครับ ดูดิฮะ แล้วโบกง bokeh เขาเนี่ยคือคือหวานจัดนะครับ ด้วยความ Canon ของเขานะครับ คมหวานดุนะครับ ดุไหมไม่ดุเขาเรียกคมหวานดีกว่านะครับเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับเนี่ยนะครับแต่นี่คืออาจจะแสงรั่วนะครับเนี่ย นะครับดูสี skin tone สีผิวแล้วแล้ว Canon เนี่ยกระชบกับสีชมพูกับสีผิวเวลาผิวคนชมพูหรือว่าเสื้อออกอมชมพูเนี่ยมันจะออกชมพูชมพูแบบชมพูสวยมากนะครับ อย่างตัวเนี้ยเขาใช้โล โลแท็กนะครับรีโอแท็กอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แต่เลนส์ตัวนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด นะครับ คือจริงๆเนี่ยตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ก็เพียงพอตัวเล็กด้วยน้ำหนักเบา แล้วก็ ภาพคมมากนะครับ เลนส์ไม่กี่ก๊อกเลยบอกตรงว่าเลนส์เขาโคตรดีนะครับ ตัว ltm เนี่ยผมต้องมีเก็บไว้ในมีเก็บไว้เองหนึ่งตัวเลยนะครับ อย่างน้อยผมจะเก็บ หนึ่งจุดสี่ ไว้นะครับ นะฮะ แต่ตัวนี้จะโฟกัสได้ใกล้สุดประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม นะครับเนี่ยคือมีตรงมิติไม่พูดถึงครับ คมกริบนะครับ แล้วเลนส์ดีนะครับ คืออยากใครสำหรับอยากได้เลนส์ตัวเล็กๆดีๆสักตัวราคาไม่แพงมากตัวเนี้ยนะครับ เอาเลยแต่ก็แต่ตอนนี้ราคาขึ้นไปเรื่อยนะ สามสี่พันแล้วนะครับ นะครับ เลนส์ตัวเนี้ยนะครับ แล้วเอาไปถ่ายดิจิตอลนี่ก็บอกเลยว่า คมสวยเหมือนกันไม่แพ้กันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เขาลงกันไว้เนี่ยในคนรักกล้องฟิล์มนะครับเนี่ย นะฮะนี่อันหนึ่งนะครับก็ หนึ่งจุดห้า ltm นะครับ บอกว่าจริงๆ หนึ่งจุดห้า เนี่ยไอ้ หนึ่งจุดแปด ltm เนี่ยก็คือคมมากๆแล้วนะครับเนี่ยแล้วเวลาถ่ายสาวเนี่ยจะหวานมากเนี่ยแสงสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ มิติโคตรดีนะครับ มีที่ผมเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพที่ผม ไปถ่ายมาเองด้วยนะครับ จากเอ่อให้ให้น้องๆที่รู้จักกันเป็นนางแบบให้นะฮะ ก็เนี่ยไปถ่ายอันนี้อันนี้ของคนในกลุ่มนะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้ละกันจริงๆมันมีหลายหลายภาพเลยที่คนเขาเอาไปถ่ายกันมานะครับเนี่ยนะฮะ คือ ต้องบอกเลยว่ากล้องทั้งกล้องทั้งเลนส์ตัวเนี้ยน่าใช้มากๆนะครับผม นะฮะเป็นเป็นเลนส์ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับใครได้ไปต้องบอกเลยว่าจริงๆอ่ะ ถ่ายสนุกมากๆนะครับดูดิครับนี่ หนึ่งจุดแปด นะครับเนี่ยใช่ไหม หนึ่งจุดแปด ltm เองนะครับ ดูดิฮะเนี่ยแต่อันนี้ก็จะฟิล์มที่เป็นเป็นสีม่วงนะครับแต่ดูมิติภาพ คือดีมากเขาถึงบอกว่าเป็น Leica คนจนเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเป็น Leica คนจนนะครับเพราะว่าผมชอบมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูภาพจาก กล้องที่ผมถ่ายมาที่ผมเคยไปถ่ายมาเองนะครับโอเคประมาณนี้เนาะนะครับ บ๊ายบายจ้ะ